I call my doctor.
จะย้ายฝั่งนะครับ เอเคอร์ได้บอกไว้ว่าวันนี้การที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง เราต้องเริ่มต้นจากการโปรแกรมก่อน เราจะโปรแกรมอะไรนะครับ 1 ก็คือการโปรแกรม 2 ก็คือเรื่องของความคิด 3 ก็คือเรื่องของความรู้สึก 4 เรื่องของการกระทำ 5 ก็คือเรื่องของผลลัพธ์นะครับ เมื่อเรานะครับยังคิดนะครับเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมนะผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมนะฮะอารมณ์ความรู้สึกก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราต้องการนะฮะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง เราจะต้องศึกษาและเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับในสิ่งที่เราจะทำนะในสิ่งนั้นๆนะครับ การที่เรานะครับจะย้ายฝั่งนะครับจากเงิน4ด้านงาน4ประเภทของโรเบิร์ตคิโยสกิที่ได้กล่าวไว้นะครับ ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งของ Employee แล้วก็ Self